พัฒนาและยกระดับให้เป็นกองทุนแม่ของเผ่นดินต้นแบบ ระดับ A ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
การก่อเกิดกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าทอง ได้รับประเมินคัดเลือกเป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2566 และได้รับพระราชทานเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2567 โดยได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน 8,000 บาท ผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน การบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดิน การจัดตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าทอง มีคณะกรรมการจำนวน 20 คน บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านและสมาชิกได้รับข้อมูลเพื่อร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการด้านการดูแลครัวเรือนสมาชิก หมู่บ้านได้ดำเนินการบริหารงาน โดยการกระจายคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าทองทั้ง 20 คน ให้ไปอยู่แต่ละคุ้มเพื่อประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระเบียบบริหารการจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เป็นของหมู่บ้าน หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าทองหมู่ที่ 4 ตำบลน้ำซึม ได้มีการจัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง โดยการทบทวนกฎกติกาและวางเป้าหมายในการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน การมีส่วนร่วมของสมาชิกในการดำเนินงานทุกขั้นตอน จะใช้คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นแกนหลักในการรวมตัวของประชาชน เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และเสริมสร้างความเข้มแข็ง เช่น การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด การบริหารเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน การจัดทำบัญชีในการรับจ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าทอง มีการจัดทำบัญชีคุม รับจ่าย การจดบันทึกการประชุมในการขอมติคณะกรรมการและสมาชิก เพื่อใช้เงินกองทุนในการขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน การสมทบเงินทุนด้วยวิธีแห่งศรัทธา ทุนศรัทธาเป็นเงินที่ประชาชนในหมู่บ้านได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมกันรวบรวมขึ้นด้วยพลังความศรัทธาสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เช่น กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีในวันแม่แห่งชาติ การสมทบเงินด้วยวิธีแห่งปัญญา ทุนปัญญาเป็นเงินที่ประชาชนในหมู่บ้านคิดค้นขึ้นด้วยภูมิปัญญาของตนเอง ในการระดมทุนเพื่อขยายกองทุนให้กองทุนมีการงอกเงยขึ้น จนสามารถนำไปใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้าน การดำเนินงานด้านยาเสพติด กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าทอง จัดทำแผนกิจกรรม และขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกปี เช่น การเสริมสร้างความรู้ด้านยาเสพติด กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเด็กเยาวชนกลุ่มเสี่ยง การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้เห็นโทษภัยของยาเสพติด การค้นหาสำรวจผู้เสพยาเสพติด ช่วยเหลือฟื้นฟูจิตใจผู้เสพที่กลับตัวให้ได้รับการบำบัดรักษา การส่งเสริมอาชีพหรือหางานให้ทำสำหรับกลุ่มเสี่ยง ผู้เสพและผู้ค้าที่กลับตัว การเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดิน การเป็นแหล่งศึกษาดูงาน การเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย แลกเปลี่ยนกับกองทุนแม่ของแผ่นดินอื่น ๆ วิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เป็นคนในชุมชน การทบทวนสรุปบทเรียน และพัฒนาการการทำงานของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เทคนิคและวิธีการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ประสบความสำเร็จ ส่งเสริมให้มีการบูรณาการร่วมความร่วมมือ การขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับหมู่บ้าน คณะกรรมการคือสิ่งสำคัญ ต้องมีความรู้ ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ มีความเสียสละในการทำงาน และเป็นแบบอย่างในการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ปัญหา อุปสรรค แนวทางในการแก้ไข การเสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือชาวบ้าน ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ ไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นภาษาวิชาการได้ คณะกรรมการบริหารงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บางคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับกองทุนแม่ของแผ่นดิน หรือมองเห็นถึงความสำคัญในระดับที่ต่างกัน ทำให้แรงผลักดันในการทำกิจกรรม หรือการประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกช่วงต้น มีการติดขัดและละเว้นไม่ต่อเนื่อง